วัวป่าอะไรเงี้ยค่ะ Wildebeest นะเหมือนวัวป่าวัวแอฟริกา โอ้ย ฮะ โซนนกแก้วนะคะ นี่เลยเห็นไหมลูก Hi Hi สวัสดีค่ะ อยู่ในป่าซาฟารีนะคะ แต่เป็นซาฟารีเวิลด์ค่ะ ต่างนะคะ ยีราฟนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ข้าง
แล้วดันเทรนเนอร์ขึ้นมาในท่าของ Rocket Show
โอ้ย
one two three.
ถึงซาฟารีแล้วนะคะ เด็กๆนี่ โอ้ย นกอะไรเนี่ย Zebra เซียดา มาลาย โอ้ย ดูสินั่น นกอะไรเนี่ย นกปากห่าง โอ้ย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  โอ้ย ม้าลาย ฮะ ดูสิ นกปากห่างอะนกอะไรเนี่ย
นกปากกะปากบัว
กาบบัวเลย นี่ไง นกกาบบัว You have the name here. โอ้ย ฮะ ดูสิเนี่ย มันไม่ไปไหนเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้ย โอ้ย ฮะ เห็นไหมลูก ฮะ โอ้ย ดูนี่ ม้าลาย ม้าลาย
อันนั้นเขาขังคนไว้ในกรง
<laughs> โอ้ย ดูสิเนี่ย ม้าลาย Zebra ยีราฟด้วย ดูสิลูก
ดีนะมันอากาศไม่ร้อนสบาย
ค่ะ ดี ยีราฟ zebra สินะ อะ ม้าลายวัวป่าอะไรเงี้ยค่ะ Wildebeest นะเหมือนวัวป่าวัวแอฟริกา เจอฝูงกวางขาว อะไรทางนี้นี่ นี่เนี่ยสิงโต
ไม่ใช่ดอมันนะดีชั่วบ่
ดูมันนอนสบายเลยลูกดูสิ <laughs> ตัวใหญ่มาก นอนสินั่น
De sover med ett øye òg. Jeg bare tror det. De passer på.
โอ้ย the leader see that up there.
Er det sjefen?
Huh? See? He is big boss. โอ้ย ฮะ ฮะเสียบดี ดูสินั่นลูก
Og der de mat, ser du?
นั่น โอ้ย ตัวใหญ่มาก
ดูข้างบนดูข้างบนข้างบนหลังคา
โอ๊ ปะ
ดูมันนอนเนี่ย
<laughs> นอนสบายใจเลย
ตัวคนน่ารักนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลกับแม่นุชนะคะ วันนี้ถือโอกาสทักทายกันอย่างเป็นทางการที่นี่เลยค่ะ Safari World นะคะ หลังจากที่เข้าไปข้างในวนรถดูสัตว์ต่างๆแล้วก็ได้เวลาที่จะเข้าไปดูโชว์ จะเข้าไปข้างในนะคะ ตามมาจ้า Let's go โซนนกแก้วนะคะ นี่เลยเห็นไหมลูก Hi Hi เอ้ย Hi Hi พามาดูนกแก้วมาคอนะคะ นี่ ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวกันอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นไปดูจระเข้กันนะคะ บ่อจระเข้นะคะ ตรงนี้ โอ้ร้อนมากคนเยอะด้วยวันนี้ ขนาดว่าวันอังคารนะคะ วัวทะเลนะคะ โอ้ย นกอะไรเนี่ยปากมันใหญ่มากเลยลูก อุ้ย in the moon in the mouse oh my god see that สวัสดีค่ะ อยู่ในป่าซาฟารีนะคะ แต่เป็นซาฟารีเวิลด์ค่ะ อากาศ ร้อนเหนียวมาก พาเด็กๆมาซาฟารีเวิลด์นะคะ สวนสัตว์ค่ะ ร้อนคนเยอะด้วยวันนี้ เดี๋ยวมันจะกัดเอานะ เห็นไหม นั่น
Not zebra, this is
ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่พวกเรา นั่งรถผ่านไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่สำหรับให้อาหารยีราฟค่ะ นี่ ใกล้ๆเลย จะให้ดูข้างหลังนะคะ ยีราฟนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ข้างหลังมนุษย์ มุมนี้นะคะ ไม่รู้จะให้ดูโซนทั่วเลยที่พวกเรานั่งรถตู้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาให้อาหารยีราฟค่ะ แล้วก็จะเป็น ฝูงม้าลายนะคะ เสือดาวลูก นี่ ตัวหนึ่งอยู่บนหินนะคะ เลียวพาร์
Ja, du ska inte ta fingrarna i munnen.
โอ้ย เสียบิตนะฮะ อาลาซิน ฮะ หนูยักษ์ เห็นไหมมันอาบน้ำนั่น ฮะ ดูว่าสิ หนูยักษ์ อันนี้ก็เป็นจิงโจ้นะคะ หรือว่าแกงการูค่ะ ตรงนี้ โซนนี้นะคะ นี่ โซนนกฟลามิงโก้นะคะ ไปจ้ะ ตามมนุษย์มา ร้อนเหนียวไปหมดแล้วค่ะ เฮ้ย นกอะไรนะลูก นกอะไรนี่ สีแดง อยู่ในซาฟารีเวิลด์กันแล้วนะคะ เดิน รอบตอนนี้กำลังจะพาไปดูปลาโลมาโชว์นะคะ หรือว่า Dolphin show นะคะ
Spicy ตามติดด้วยวินเนอร์แล้วก็น้องยาย่ายาย่าไปไหนยาย่ายาย่าอยู่นี่อยู่ซื่อๆแล้วก็ดิสเพียเนี่ย one two three เย้ เอาละในเมื่อทุกคนน่ารักกันขนาดนี้ ตัวเดียวหนู พร้อมแล้วนะไปตัวนึงไปตัวนั้นมาเลยพร้อมแล้ว music พร้อมนะ one two three ยกไปแล้วก็ music come on คลาสสิกของวงปลายป่าครับพร้อมแล้วไปเลย นี่แหละไปแล้ว ระวังชนนะ
ได้ได้ค่ะ มาโชว์ตีตาเฉียว โอเค
One, two, three นี่นะ
It's amazing.
แม่ธรรมดาเหรอ
ธรรมดาแล้วคุณ
ขอดูอะไรยากๆหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวเรามาพร้อมกันสักครู่ค่ะ One and one keep an eye station action รู้แล้วรู้แล้ว
เดินไปดู
สงสัยขาดกำลังใจ
อะไร
ขาดกำลังใจ
ทุกคนปรบมือดังๆเป็นกำลังใจหน่อยแล้ว One, two, three เดินอ้อมหลังไหวเหลือเกินพร้อมแล้ว one two three ชิบขึ้นมา ไป แป๊บนึง one more time one two three ชิบเนี่ย เดี๋ยวสองคนไม่น่าหัวเราะเขาหรอก ดูก่อนสิดูเพื่อนก่อน เอาใจก่อนนี่ดูเขาเอาใจดูแหม ร้องวารันตี
Yes. Okay, one. Let's see. One, two, three, up and kiss.
ชุบมาเฮ้ย Yes, I know he does like he likes to kiss some pretty girl.
Don't believe it?
Yes.
ไอ้ฮะ
ถามเลย
Okay, are you like to kiss some pretty girl? Then kiss or not? ชื่อว่าเซนเจฮะพวกเรา Yes.
เอาละท่านผู้ชมในช่วงนี้ครับเราต้องการผู้ฝึกสามท่านครับอันนี้พี่เราเลย เยี่ยม
ตัวนี้ค่ะ Spa Tail Female by Nature และธรรมชาติของการเตือนภัยนั่นเองนะคะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณครูจากโรงเรียนอะไรคะ เจ๊บ๊ายบาย ฮัลโหลคุณครู
สอบขึ้นมาหอมแก้มนี่แน่ หอมชิบไหวไหมไหวไหม
ว้าว น่ารักไหมคะ น่ารักเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยังไม่พอนอกจากความสามารถในการว่ายน้ำท่าเทวอล์กแล้วเรามีความน่ารักมาฝากกันผมว่าท่านี้เขาไม่ข้ามหรอกเพราะว่าเขาเรียกว่าสนิทสนมมาตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะ
แน่นอนช่วงนี้เราโชว์ความรักกันให้เห็นกันชัดๆกันไปเลยค่ะ โอเค they are executed. Let's see.
ว้าว You fall in love ความสามารถในการว่ายน้ำไหวเปลี่ยนท่าไวจังเลยคุณเลย โอ้ย
ใส่มาสองสเต็ป
ไวทุกรัก
ใช่แล้ว นะน่ารักมากๆค่ะ ช่วงต่อไปค่ะมาดูความสามารถของน้องโลมานะคะ ในการเล่นกีฬากันบ้างค่ะวันนี้เป็นการเล่น
กำลังสนุกเลยครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพาทั้ง3ตัวกลับไปพักผ่อนด้านหลังก่อน
และสายพันธุ์พร้อมแล้วค่ะน้องเทรนเนอร์ของเราคุณเอวันคุณอนุชาและคุณวรวุฒิค่ะ
อันดับแรกไปดูการกระโดดโชว์ตัวแบบสูงๆ one two three ไปเลย
Please name the water to pitch you.
เสียงได้ให้ที่เรียกกับเที่ยวกัน
อีกรอบนึงค่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยจ้า
รอบสุดท้ายกรี๊ดดังๆ
และถ้าถูกใจเสียงปรบมือ
เอาละฝั่งขวาข้างหน้ามีน้องเสื้อสีเหลืองด้วยตรงนี้มีสีชมพูสีส้มด้วยหลายสีเลยเราจะส่งไปทักทายน้องๆนะให้ทุกคนยกมือขวาขึ้นมาแล้วก็โบกมือทักทายนะโอเคพร้อมเตรียมตัวตั้งหลักดีๆทุกคนยกมือขวาขึ้นมาแล้วก็ทักทาย
จ้า น้องๆจ๋าโบกมือทักทายเทรนเนอร์ได้นะคะ You can say hi.
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโลมาสายพันธุ์นี้ครับเขาสามารถที่จะรับน้ำหนักจากคนเราหรือมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปนอนบนท้องหรือว่าหน้าท้องของเขาได้แบบสบายๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะโลมาสามารถกั้นหายใจในน้ำนะคะ ได้นานถึง 10 นาทีด้วยกันค่ะ
รูหายใจของโลมาจะอยู่ตรงศีรษะของเขาจะอยู่หรือว่าตรงหัวของเขาเนี่ยจะเปิดปิดเมื่อเวลาที่เขาลงไปในน้ำเขาจะปิดแต่ขึ้นมาช่วงต่อไปนี้ทุกคนเตรียมตัวตั้งหลักดีๆพร้อมแล้ว Come on!
ว้าว
Yeah!
ถูกใจชอบใจเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไม่พอในเมื่อความสามารถของเขามีเยอะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะ คุณเอกวัน where are you? Hello. โอเคค่ะ Please clap your hand for him เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
คราวนี้น่าจะยากขึ้นพร้อมครับส่งลงมาไป2ตัวท่านี้เราเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษในการแบบว่าดำดิ่งลงไปในน้ำแล้วก็ดันเทรนเนอร์ขึ้นมาในท่าของ
จ้ะ
Rocket Show one two three ว้าว Wait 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 wait
ใจเย็นใจเย็นค่ะคุณคะต้องมีสาเหตุนะคะ
โดดลงไปก่อนอย่างที่บอกว่าต้องดำส่งขึ้นมาในท่าของ Rocket นะครับ one two three one น่าจะบอกว่าไม่ทันกันเนาะ
ใช่แล้วนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องใช้ความสมัคร Ladies and gentlemen, if you would like to take photo with real dolphin, please contact our friendly staff at the show. Thank you very much.